เสร็จแล้วค่ะทุกคน เห็นไหม ดอกกระเจียว มีอีลอกอีงอมด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน <laughs> มีดอกเห็ดด้วย แกงใส่หน่อไม้ค่ะ รอบนี้ใส่ดอกกระเจียวเนาะ แล้วก็มีใส่ชะอมด้วยนะคะทุกคน แต่คุณลอกคุณมอมอยู่ไหนไม่เห็นค่ะ <laughs> เพราะว่าสั้นเก็บมานิดเดียวค่ะ อีลอกอีมอมเนาะ อีลอกอีงอม นี่ไง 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 นี่ คุณลอกคุณงอม นี่เห็นแล้ว ยั่วๆเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ กว่าจะเสร็จก็มืดเนาะ ภาพก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ใส่ดอกกระเจียวก็อร่อยค่ะทุกคน ใส่ดอกกระเจียวเนาะ นี่ ดอกกระเจียวดอกอ่อนๆเลย มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกัน เสร็จแล้วค่ะ